เอาละผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ในโพสต์ Facebook กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมเวลาได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตัวนี้ตามผมไปครับนะครับว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด เอช แบบนี้เนาะอ่ะพิมพ์มาเลยนะครับผม อ่ะแล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามกันมาได้แล้วเราจะเจอเป็นเว็บไซต์นี้นะครับผมก็เลยได้กดเข้าไปกันได้เลยนะผมก็ได้เว็บไซต์เนาะ อ่ะแล้วพอได้กดเข้ามากันแล้วในเว็บไซต์ในเว็บไซต์ก็จะมีให้เราได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะใครนะผมที่ไม่มีสมาชิกก็ได้กดสมัครกันไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วพอได้กดสมัครกันมาแล้วผมในหน้าต่างการสมัครเขาจะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรกันไปเนาะแล้วก็มาติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะครับผมแล้วกดสมัครไปเนาะเท่านี้ง่ายก็จะเป็นการสมัครกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครนะผมที่ไม่มีสมาชิกแล้วจะลงชื่อเข้าใช้งานนะผมก็เลยได้กดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้ไปได้เลยเนาะไม่ใช่ไม่มีสมาชิกนะผมมีสมาชิกอยู่แล้วนะผมเราจะลงชื่อใช้งานให้กดตรงนี้กันได้เลยเนาะแล้วผม อ่ะแล้วพอได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วผมในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะได้มีหมวดหมู่บริการให้กับเราได้สามารถจะเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้เนาะหรือว่าใครถ้าผมที่ไม่มียอดเงินหรือจะทำการเติมเงินก็เราได้มากดที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าเติมเงินเนาะอ่ะพอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินในหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วมาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะเพียงแค่เข้ามาแล้วผมในช่องทางแล้วก็มาเลือกช่องทางในการเติมเงินนะผมหกช่องทางในการเติมเงินแบบนี้ในหน้าต่างของการเติมเงินเนาะใครสะดวกสนใจช่องทางไหนในการเติมเงินนะผมในหกช่องทางนี้ก็สามารถที่จะเลือกไปได้เลยเนาะหรือว่าใครผมที่มียอดเงินกันอยู่แล้วหรือว่าเติมเงินกันไปได้แล้วผมทีนี้ให้เรากลับมาผมที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราก็ได้เลยเนาะอ่ะเรากดกลับมากันนะครับผม อ่ะแล้วพอได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการที่ต้องการจะทำการกันได้เลยแล้วผมเราก็กดเลือกกันเลยเนาะที่แพลตฟอร์มนะผมของ Facebook แล้วก็มาเลือกเป็นหมู่ครับผม อ่าหมวดหมู่เนาะ อืมเมื่อกี้เราเพิ่มยอดแชร์นะผมของเอของโพสเฟซบุ๊กก็อยู่ตรงนี้แล้วเนาะแล้วกดกันไปนะครับผมอ่ะพอกดเลือกไปได้ไปที่หมวดหมู่แบบนี้เราก็เลือกบริการกันต่อผมบริการเนาะก็มีเป็นแบบนี้แล้วผมจะเลือกเป็นอันนี้เลยแล้วกันเนาะก็กดไปนะครับผม อ่ะแล้วพอเลือกกันไม่ได้แล้วผมต้องหมวดหมู่และบริการแบบนี้เนาะเราได้กดกลับมาที่โพสเฟซบุ๊กของเราทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะแล้วพอได้ลิงก์โพสเฟซบุ๊กเรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วให้เราใส่จำนวนการเพิ่มไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วพอได้ใส่ทางนี้เนาะก็จำนวนได้แบบนี้แล้วกดสั่งซื้อกันไปได้เลย อ่าแล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไปแล้วความสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะผมได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะตอนนี้ง่ายๆจะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมหรือว่าใครที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วแล้วอยากจะดูยอดออเดอร์ว่าเป็นยังไงนะผมหลังจากการสั่งซื้อไปเนาะก็ให้ท่านได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อเนาะอ่ะพอกดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมจะมีการแจ้งบอกยอดออเดอร์ให้เราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะอย่างออเดอร์ที่ได้ทำการไปเมื่อกี้เขาก็แจ้งบอกเรามาผมว่าเราดำเนินการแบบนี้เนาะก็ให้เรากันไปก่อนได้เลยสักครู่ไม่ต้องใจร้อนเนาะหรือว่าใครในระหว่างที่นี้ที่กำลังรออเดอร์กันอยู่แล้วหรือว่าดูออเดอร์กันอยู่แล้วเกิดสนใจบริการอะไรเป็นการเพิ่มเติมในเว็บไซต์หรือว่าอยากจะดูหมวดหมู่บริการอะไรเป็นค่าเวลารอเนาะให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าบริการเนาะเผื่อใครที่กำลังดูหมวดหมู่อะไรกันอยู่หรือว่าทำการอะไรกันอยู่แล้วเกิดสนใจบริการอะไรยังไงเพิ่มเติมหรืออยากจะดูแบบง่ายๆผมก็สามารถที่เข้ามาดูที่ตรงนี้กันได้เลยเนาะหน้าต่างตรงนี้เขาได้เป็นการลงหมวดหมู่บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาคลิกเข้ามาเลื่อนดูกันได้ผมเป็นแบบนี้เลยเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้กันไปเลยนะผมในส่วนหน้าต่างตรงนี้เนาะหรือว่าใครในหน้าที่นี้ที่กำลังดูหมวดหมู่อะไรแบบนี้กันอยู่หรือว่าทำการอะไรกันอยู่ในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานหรือขัดข้องอะไรยังไงในการใช้งานของเว็บไซต์เนาะให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะให้กดกลับมากันได้เลยอ่ะแล้วพอนั้นเราก็จะมากดที่หัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้แล้วผมก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะอ่ะพอเราได้กดเข้ามาได้ติดต่อหัวไอ หัวข้อติดต่อแอดมินนะผมก็ได้ขึ้นมาสองช่องทางแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกแจ้งปัญหากันได้เนาะสำหรับใครที่เกิดปัญหานะครับผมแล้วขัดข้องหรือว่ายังไงในการใช้งานก็สามารถที่กดตามมาแล้วก็มาแจ้งปัญหาในช่องทางที่ท่านสะดวกกันได้ลงในสองช่องทางแบบนี้เนาะแล้วช่องทางตัวช่วยเหลือในช่องทางไลน์ก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยอ่ะหรือว่าใครในหน้าที่นี้ที่ใช้งานกันไปแล้วผมไม่ได้เกิดปัญหาหรือว่าขัดข้องอะไรยังไงเลยเนาะและเผื่อใครที่ได้ใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามดูแล้วผมก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะเพียงแค่กดเข้ามาที่ตรงนี้กันนะผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะเผื่อใครที่ใช้งานไปแล้วไม่ได้ขัดข้องอะไรแล้วอยากจะลองแนะนำก็สามารถที่เข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยเนาะเพียงเข้ามาแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือรู้จักนะผมให้เขาได้เข้ามาในลิงก์เว็บไซต์แล้วก็มาทำการสมัครทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์เนาะแค่เท่านี้ก็เป็นการแนะนำเพื่อนกันได้แบบที่เรียบร้อยกันได้ง่ายเลยอ่ะหรือว่าใครในณตอนนี้ที่กำลังดูผมอยู่หรือว่าทำงานตามอะไรกันอยู่ในคลิปวิดีโอแล้วทำงานผ่านมือถือเนาะตอนนี้นะผมทางเว็บไซต์มีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะผมเผื่อท่านใดที่สนใจและอยากจะใช้งานเอเว็บไซต์แบบง่ายๆนะผมสามารถที่จะไปดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันของทางเว็บไซต์ให้อยู่บนมือถือของท่านและใช้งานกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะเผื่อใครที่สนใจก็สามารถที่จะดาวน์โหลดติดตั้งกันได้เลยกับแอปพลิเคชันของทางเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม อ่ะนะผม แล้วก็เป็นแบบนี้เลยเนาะอ่ะแล้วก็เพื่อไม่เสียเวลาได้ด้วยเดี๋ยวผมจะลองพากลับมาดูที่ยอดแชร์โพสเฟซบุ๊กแล้วกันนะหัวขึ้นหรือยังหรือว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวลองกลับมารีหน้าจอกันดูนะผม อ่าก็ลองรีหน้าจอกันไปดูเนาะอ่าเหมือนยอดจะยังไม่ขึ้นแบบนี้เราก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปครับผมเพราะปกติเขาจะมีเวลาเฉลี่ยในการทำงานหรืออะไรแบบนี้อยู่แล้วเนาะอ่ะแต่ก็ยังไม่ขึ้นแบบนี้เดี๋ยวผมก็ต้องรอเหมือนกันนะผมจะเพิ่มไม่เสียเวลาของคนดูเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นเยอะแล้วหรือขึ้นเสร็จเลยกันแล้วกันนะครับผม เอาละครับผมเราก็กลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมจะทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดแชร์ของโพสเฟซบุ๊กเราก็ได้เพิ่มมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะอ่ะก็เพิ่มขึ้นมาจะเสร็จเป็นแบบนี้เลยนะผมสำหรับในยอดแชร์ของโพสเฟซบุ๊กเราเนาะและขั้นตอนก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยนะผมเผื่อใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามหรือจะเข้ามาทำการก็ให้กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อให้ได้เข้ามาทำการแล้วก็เข้ามาทำตามในเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะและเผื่อใครที่ได้เข้ามาทำตามกันแล้วในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงก็สามารถที่ไปแจ้งปัญหากับแอดมินตามที่ผมได้สอนหรือได้บอกกันไปได้ผมกับในวิธีการแจ้งปัญหากับแอดมินในเว็บไซต์เนาะอ่ะและในส่วนของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมกับการใช้งานเว็บไซต์เนาะก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะหากพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขอโทษกันด้วยสำหรับคลิปวิดีโอของในวันนี้เนาะหรือถ้าเห็นกันไปแล้วไม่ได้ว่าพลาดอะไรแล้วก็ให้อภัยกันได้ที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณเรื่องที่รับชมเนาะก็ไม่เป็นไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ